ที่ตลาดกอบกุลบ้านคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังจากที่มีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกอบกุลบ้านคลองแงะติดเชื้อโควิด -19 กว่า 10 คน และได้ส่งตัวทั้งหมดเข้ารับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางตลาดกอบกุลจึงได้ทำการปิดตลาด พร้อมทั้งล้างตลาดและฉีดยาฆ่าเชื้อ มาตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนเป็นเวลานานถึง 14 วัน และวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดตลาดกอบกุลทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้นำสินค้ามาวางจำหน่ายกันภายในตลาด โดยมีการนำเจลล้างมือฆ่าเชื้อไปวางไว้ที่ทางเข้าตลาดเพื่อให้ผู้คนที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของได้ฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเป็นการป้องกันและการฆ่าเชื้อในเบื้องต้น ทางด้านแม่ค้ารายหนึ่งในตลาดกอบกุลคลองแงะกล่าวว่า หลังมีพ่อค้าแม่ค้าติดเชื้อโควิด -19 ประมาณ 10 กว่าคน ทางตลาดก็ทำการปิดตลาดทันที พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดและฉีดยาฆ่าเชื้อตั้งแต่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้รับความเดือดร้อนและยังไม่มีการเยียวยาแต่อย่างใดด้านแม่ค้าในตลาดยังวิงวอนให้เจ้าที่รัฐช่วยนำวัคซีนมาฉีดให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันในเบื้องต้นด้วย
หลังจากที่ตลาดกอบกุลคลองแงะมีผู้ติดเชื้อโควิดประมาณ10 กว่าคนเนี่ย ตลาดได้ปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
27
ถึงวันไหนครับ
ถึงวันเนี้ย เปิดวันเนี้ย
ถึงวันนี้นะฮะ
ค่ะ
เดือดร้อนไหมครับ
เดือดร้อน
เดือดร้อนยังไง
ก็ขาดรายได้
รัฐมีเยียวยาไหม
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีฮะแล้วอยากจะให้รัฐเขาช่วยอะไร
ช่วยอะไรเดียพี่ยนต์ อยากให้รัฐบาลเอาวัคซีนมาฉีดพ่อค้าแม่ค้า